บทเรียนออนไลน์
สีติดมือ มีสีติดมือ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมกระหล่ำปีม่วงถึงมีสีออกมาติดมือครูล่ะเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆทุกๆคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ของครูมาร์กอีกแล้ว วันนี้ครูมาร์กมาแบบสบายๆนะครับ ในเมื่อเราอยู่บ้านเราก็หาการทดลองง่ายๆที่อยู่ที่บ้านเนาะหาของที่อยู่ในบ้านมาทำการทดลองกันนะครับ วันนี้ครูมาร์กเจอเจ้าสิ่งนี้ครับ ในครัว ก็คือเจ้ากระหล่ำปีม่วงนั่นเองครูมาร์กก็เลยคิดว่าครูมาร์กอยากจะทำ อินดิเคเตอร์จากพืช อินดิเคเตอร์จากพืชคืออะไร คือการหาสี ใช่ การหาสีจากพืชนั่นเอง นะครับ งั้นครูก็เลยอยากจะเอาสีมันออกมาทำการทดลองกันดีกว่า
เรามาดูกันที่วัสดุอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าครับ ก่อนเริ่มทำการทดลอง เรามีอะไรบ้าง น้ำโซดาครับ แก้วแล้วก็ปากกาเมจิก น้ำร้อนน้ำเย็น น้ำมะนาวครับ หลอดแล้วก็สริงยาครับ แล้วก็มีกะหล่ำปีม่วงเขียง ที่เปิดขวดแล้วก็มีดครับผม
ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องมาหั่นกะหล่ำปีก่อนนะครับ หั่นกะหล่ำปีออกเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆๆนะครับ ในการทำการทดลองในครั้งนี้ ให้มันป่นๆให้มันป่นๆให้มันป่นๆเรามาเริ่มการทดลองชิ้นแรกกันเลยดีกว่าครับ น้ำร้อนกับน้ำเย็น นี่คือแก้วใบที่1นะครับ เดี๋ยวครูมาร์คขึ้นตัวเลขตัวหนังสือให้กันละกัน อันนี้แก้วใบที่1ส่วนนี้คือแก้วใบที่2แก้วใบที่1ครูมาร์คจะใส่น้ำร้อนนะครับ ส่วนแก้วใบที่2ครูมาร์คจะใส่น้ำเย็น แล้วเราจะลองใส่เจ้าตัวนี้ เจ้ากระหล่ำปีม่วงเนี่ยครับ ใส่ดู ระหว่างน้ำร้อนกับน้ำเย็น เจ้ากระหล่ำปีม่วงเนี่ยจะเปลี่ยนสีน้ำของเรา แบบน้ำร้อนหรือน้ำเย็นได้เร็วกว่ากันนะครับ อันนี้หนึ่งครูมาร์คใส่น้ำร้อนไปแล้วนะครับ ส่วนแก้วที่2เนี่ยครูมาร์คจะใส่น้ำเย็น ปริมาณเท่าๆกันเลย โอเค ปริมาณพอๆกันนะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะใส่เจ้าตัวนี้ลงไปนะครับ ปริมาณเท่าๆกันนะ1หยิบมือ และนี่ก็1หยิบมือ ทีนี้เราสังเกตปฏิกิริยาระหว่างน้ำร้อนกับน้ำเย็น เด็กๆสังเกตดูให้ดีนะครับ เพื่อความชัดเจน ครูมาร์คจะลองเทียบ แก้วเบอร์ไหนครับระหว่าง1กับ2ระหว่างแก้วเบอร์ที่1กับแก้วเบอร์ที่2แก้วไหนจะเปลี่ยนสีได้ไวกว่ากันครับ แก้ว1น้ำร้อนแก้วที่2น้ำเย็น ถูกต้องครับแก้วที่1นั่นเอง แสดงว่าน้ำร้อนสามารถเร่งปฏิกิริยาของมันได้เร็วขึ้นใช่ไหมครับ ทำให้มันมีสีออกมาจากตัวกระหล่ำปีได้ ไวกว่าน้ำเย็นนั่นเองเห็นไหมครับตอนนี้เบอร์1เปลี่ยนสีไปแล้วสีน้ำไม่ใช่สีใสๆธรรมดาแล้วกลายเป็นสีอะไรครับ เป็นสีตามที่เด็กๆเห็นนั่นเองนะครับส่วนเบอร์2ก็มีสีออกนิดนึงเนาะออกมานิดนึง ไม่เยอะมากเท่าไหร่ไม่เท่ากับเลข1นั่นเอง ไปดูการทดลอง ชิ้นที่2เลยครับ ส่วนอันนี้เป็นการทดลองชิ้นที่2นะครับต่อจากน้ำร้อนน้ำเย็นเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้เราได้น้ำกะหล่ำปี ครบ4แก้วแก้วที่1แก้วที่2แก้วที่3แก้วที่4เรามาดู อินดิเคเตอร์จากพืชกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับการเปลี่ยนแปลงของสีความเป็นกรดเป็นเบสของมันเป็นอย่างไร แก้วที่1ครูมาร์คจะไม่ใส่อะไรเลยครูมาร์คจะให้ดูเป็นแก้วน้ำธรรมดาธรรมดาใส่น้ำกะหล่ำปีปกติเลย ส่วนแก้วที่2ครูมาร์คจะใส่น้ำมะนาวลงไปครับ ครูมาร์คใช้ syringe นะครูมาร์คดูดจาก syringe ยา ลองสักประมาณ10หยด2ไปแล้ว3 4 5 6 7 8 9 10เอ้ยเกือบเลย สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมครับ อยากจะเห็นสังเกตเป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วนะดูซิแก้วที่1กับแก้วที่2เปลี่ยนไปไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ สังเกตดีๆนะต่อไปแก้วที่3เนี่ยครูมาร์คจะใส่น้ำโซดาลงไป แก้วที่3ครูมาร์คจะใส่น้ำโซดาลงไปนะนี่เจ้าตัวนี้เจ้าน้ำโซดา10หยดเหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หยด แถมไปหยดหนึ่ง ถ้าเทียบกับแก้วที่1เป็นยังไงครับตอนนี้แก้วที่2สีต่างจากแก้วที่1ไหมครับต่างและแก้วที่3ล่ะ เห็นความต่างไหม เดี๋ยวผมจะเทียบให้เห็นชัดๆอีกทีหนึ่งเนาะระหว่างแก้วที่1 2 3แล้วก็4นะครับตอนนี้แก้วที่4ยังหน้าตาเป็นเหมือนแก้วที่1อยู่เนาะอย่างนั้นแก้วที่4เนี่ยครูมาร์คจะ เป่าลมเข้าไปเป่านับ10วิเหมือน อนกัน เด็กๆนับ 10 วิให้ครูมาร์กหน่อยนะครับ นับเลยนับ 1 2 3เรียบร้อย เป่าใส่ลงไปแล้ว เรียบร้อยครับผม ครูมาร์คทิ้งระยะไว้สักประมาณหนึ่งนะครับ ก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเลย แก้วที่ 1 น้ำกะหล่ำปลีเปล่าๆไม่ได้ใส่อะไรเลย แก้วที่ 2 น้ำกะหล่ำปลีบวกกับน้ำอะไรครับ น้ำมะนาว แก้วที่ 3 น้ำกะหล่ำปลีบวกกับ ถูกต้องครับ น้ำโซดานั่นเอง ส่วนแก้วที่ 4 น้ำกะหล่ำปลีบวกกับ เป่าลมเข้าไปนั่นเอง ดูสีนะครับ ความแตกต่าง ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย สี ของแก้วที่ 1 เป็นสีอะไรเอ่ย เดี๋ยวบางคนบอกว่าเห็นเป็นสีม่วงนะครับ แก้วที่ 2 ล่ะ บางคนบอกเป็นสีแดงนะครับ แก้วที่ 3 ล่ะ เป็นสีอะไรครับ เป็นสีชมพูนะครับ แก้วที่ 4 ล่ะ ดูเทียบกับแก้วที่ 1 สิ คนบอกโอ้ไม่ต่างกันเลยแก้วที่ 4 กับแก้วที่ 1 ต่างไหม ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะ
เมื่อเทียบกันแล้วเห็นชัดๆเลยว่า ตัว หมายเลข1เนี่ยครับ จะมีสีม่วงอ่อนนะครับ ส่วนหมายเลข4จะมีความเข้มมากกว่านั่นเอง
เป็นแบบนี้นี่เอง อินดิเคเตอร์จากพืชครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูข้อสรุปของกิจกรรมนี้กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ
มาสรุปภาพรวมกันดีกว่าครับ น้ำเย็นจะทำให้กะหล่ำปลีม่วงเนี่ยกลายเป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับ แล้วก็น้ำร้อนจะทำให้กะหล่ำปลีเนี่ย กลายเป็นสีม่วงเข้มนั่นเองครับ เมื่อเราหยดน้ำมะนาวลงไปในน้ำกะหล่ำปลีม่วง จะกลายเป็นสีม่วงอมแดง และก็ถ้าเราเป่าลมหายใจเข้าไปจะทำให้น้ำกะหล่ำปลีม่วงนั้น กลายเป็นสีม่วงเข้มนั่นเองครับผม น้ำมะนาวมีค่าเป็นกรดสูง ส่วนน้ำโซดามีค่าเป็นกรดน้อยกว่าทำให้น้ำกะหล่ำปลีสีม่วงนั้นเปลี่ยนแปลงเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง การเป่าลมหายใจใส่น้ำกะหล่ำปลีม่วงหลาย ๆ ครั้งทำให้เปลี่ยนสีมากขึ้น เกิดจากคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ที่ทำจากลมหายใจไปทำปฏิกิริยากับน้ำนั่นเอง เรื่องแค่นี้ง่าย ๆ จากการทดลองอินดิเคเตอร์จากพืชสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ